สวัสดีค่ะ เปิดบ้านชวนดูละครออนไลน์ช่อง แปด วันนี้ลูกปัดณชยาพาทุกคนมาที่ซอยอารี ที่นี่มีที่กินที่เที่ยวถ่ายรูปสวยครบทุกมุมเลย ลูกปัดเลยขับ ORA Good Cat GT มาที่นี่ค่ะ แต่ว่าก่อนที่จะไปเจอเพื่อนๆนะคะ ก็ต้องเสริมสวยโบ๊ะแป้งกันหน่อยจะได้เป๊ะปังทุกมุมนะคะอ่ะเริ่มแต่งหน้ากันเลยดีกว่าเนาะ ไม่ได้มีแค่ฝั่งเดียวนะคะ นี่ฝั่งตรงข้ามค่ะ แต่งหน้าคู่กันไปเลยค่ะ องศาไหนหน้าก็ผ่องไปหมดเลยจ้ะ เอาละค่ะ เซลฟี่เรียบร้อยแล้วค่ะ ได้เวลาไปลุยกับ GWM City Drive Off We Go ค่ะ ไป ที่ปัดบอกว่าปัดนัดเพื่อนไว้เนี่ยไม่ใช่ใครนะคะ ก็คือ user ผู้โชคดีนั่นเองค่ะ นี่นัดไว้แล้วนะ ยังไม่รู้ว่ามา อ้าว สวัสดีค่ะ พี่ฟองเบียร์เป็น user ผู้โชคดีที่วันนี้เรานัดมาเจอกันสาวๆมารวมกันที่อารีค่ะ ต้องพาไปเที่ยวพาไปถ่ายรูปแบบชิคๆค่ะ เมื่อกี้ไปแต่งหน้ามาในรถโอ้โหกระจกสวยสวยแต่งหน้ามาวิ้งเฉิดฉายมากค่ะเซลฟี่กันก่อนดีไหมคะ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเซลฟี่กันก่อนนะคะ
ไปค่ะ คุณเอ๋สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาที่นี่ค่ะ Gump Ari เห็นบอกว่าคอนเซปต์คือมันชิคมาก
จริงๆคำว่ากัมมามันมีความหมายด้วยนะคะ
ค่ะ
เราคิดคอนเซ็ปต์มาจาก grab your memory place สถานที่เก็บความทรงจำ ในปีหน้านะคะ เราจะมีเปิดอีก สอง โครงการกัมสยามสแควร์นะคะ ในคอนเซปต์ของกัมสยามไลฟ์ก็อีกที่หนึ่งก็คือที่เจริญนคร สิบแปด ตรงนั้นจะเรียกว่ากัมคอสนะคะ Let's cross over here ข้ามแม่น้ำมาเจอกันที่กัมฝั่งโน้น
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านจิมซานจุยนะคะ หิวหรือยังคะคุณฟองเบียร์
หิวมากแล้วค่ะ
มาค่ะ ทานกันเลยดีกว่า
ค่ะลุยค่ะ
เอาเป็นข้าวผัดก่อนไหมคะ
เป็น
นี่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 ปัดตักให้
ได้ได้
หมูต้องเป็นหมูทอดก่อนเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
น่าจะชอบทานแน่ๆ สายทาน
ทานทุกอย่าง
ที่นี่ตกแต่งเหมือนฮ่องกง ขนาดหน้าต่างยังเป็นรูปตึกที่ฮ่องกงจริงๆ และที่สำคัญยังมีเมนูเด็ดอย่าง หมูทอดฮ่องกง ข้าวผัดกานาชาย เต้าหู้เฟรนช์ฟรายซอสมะขาม เผือกกวนทอดแต้จิ๋วอีกด้วยนะคะ และหลังจากอิ่มท้องกันแล้ว ลูกปัดขอแวะซื้อของอร่อยให้กับ เอฟ ซี ผู้โชคดีทางบ้านของเรา ได้นำไปฝากที่บ้านกันสักหน่อยค่ะ กับร้านนี้เลย Fat and Angry บอกเลยว่าร้านนี้ได้แรงบันดาลใจและรสชาติจากอเมริกา ซึ่งเมนูที่ต้องสั่งเลยก็คือ California Cheeseburger นั่นเองค่ะ
เรียกว่าประทับใจมาก ๆ เพราะว่ามาแล้วเนี่ยได้เซลฟี่ได้อิ่มท้องไปด้วยนะคะ
ใช่
แล้ววันนี้ต้องขอขอบคุณ Gump Ari ด้วยนะคะ และก่อนจะจากกันวันนี้ต้องฝากคุณฟองเบียร์นะคะ ติดตามละครออนไลน์ทางช่อง แปด ไว้ด้วยนะคะ มีหลายเรื่องบทนี้คือแซ่บมากจริงๆ
ค่ะได้ดูหลายเรื่องแล้วแหละอืมสนุกมาก
สนุกไหมล่ะ เนี่ยเห็นไหมบอกแล้วต้องดูบ่อยๆนะคะครั้งหน้าเราจะเปิดบ้านจะพาไปเที่ยวที่ไหนกันห้ามพลาดนะคะ
ค่ะ ค่ะ จี ดับเบิลยู เอ็ม City Drive Off We Go!
ORA Good Cat GT รถ อี วี สไตล์สปอร์ตแห่งอนาคต ยกระดับทุกการดีไซน์ มากกว่าสบาย คืออีกขั้นของความใส่ใจ ORA Good Cat GT Next Level of the Future.